คืนนามาสร้างแปง โรคโควิดพิษร้ายกระจายแพร่ไปหลาย คนสิตายญ้อนหิวโซพองโตซุคนพร้อม เงินออมมาเบิดเกลี้ยงเหลือแต่เพียงถงเปล่า คิดขึ้นมาอุกอังเอาข้าวสารหนึ่งก็บ่มี หากแม่นเป็นอยู่แบบนี้ชีวีมุนพังทลาย ย้านแต่ตายบ่มีเหลือเทื่อชีวิตโควิดม้าง เบิ่งแนวทางลัดหาแก้ปานปัวแผลที่มันเน่า พอบรรเทาบ่ส่วงไข้ทายาไว้ป่วยปี งานการมีทำบ่ได้ โรงงานใดก็ปิดอยู่ มีแต่ขดขี้คู้อยู่ในห้องกองน้ำตา คิดขึ้นมาใจสะท้อนคราวก่อนถึงความหลัง เทื่อที่ยังอยู่อีสานถิ่นฐานค้องเข้า ยังมีข้าวอยู่ในเล้านำไหปลาแดกตอน ยอดอ่อนผักอยู่ห้วยเลี้ยงควายได้ไปเก็บกิน พิษโควิดแทบดาวดินอยากผินอวยคืนหวน ส่วนกันกลับเฮือนซานถิ่นอีสานที่เคยยั่ง กลับคืนหั่งหากลไงเก็บเห็ดไข่ไปนำป่า ทางทงหน้าขุดปูน้อยหัวหอยพร้อมมาออมแกง ไข่มดแดงเทิงงาไม้เก็บเอาใบผักหวานอ่อน แกงลงแล้วสดฮ้อนๆ หานอนเล่นอยู่ทงนา ถึงแม่นอิดเมื่อยล้าก็หากว่ามีความสุข อยู่เมืองหลวงสั่งมาทุกข์นายแหนงสู่แลงเศร้า กลับคืนเมื่อวิถีเข้าฮีตคองเฮาคังพ่อแม่ อยู่เมืองกรุงย้านแม่นแย่ หาทางแก้ฮอดบ่ไหว คืนไปหาหน่อไม้เก็บผักใส่มากินนำ สอนเอาแมงละงำพองแมงดามาเกื้อ คืนไปหาซุ่มเสื้อเครือวงบอนโค้งตาว ถึงคราวหยุดอยู่ยั้งเพียงหน้าห่วมเฮือนกันแล้ว คืนนามาสร้างแปง ประพันธ์โดยอาจารย์สายัณห์มาตรา